สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆระดับชั้นอนุบาลสองทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะครูกบพาเด็กๆมาในห้องดนตรี เด็กๆจำห้องนี้ได้ไหมคะ จำได้กันใช่ไหมคะ เดี๋ยวไว้เราเปิดเทอมแล้ว เราจะได้มาเรียนกันในห้องนี้นะเด็กๆสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ห้าแล้วนะคะ สัปดาห์ก่อนๆเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วว่า นิ้วไหนกดโน้ตอะไร และเด็กๆก็ได้เรียนเพลง Happy Birthday ไปแล้ว สัปดาห์นี้ครูกบจะเปลี่ยนเพลงให้เด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้นั้นเด็กๆจะได้เรียนเพลงไลท์วิโลกัน เรามาลองดูซิว่าวิธีการเล่นเพลงไลท์วิโลนั้นเล่นอย่างไร ไปดูเลยค่ะเด็กๆ ก่อนเราจะไปเล่นเพลงไลท์ฮิโลนะคะ เด็กๆต้องมาดูโน้ตก่อนเลย นี่เลยค่ะ โน้ตง่ายมากๆ มีตัวซอน มีตัวมี มีตัวฟา และก็มีตัวเร มีแค่สี่ตัวเอง อ่ะเด็กๆคะ เดี๋ยวร้องตามครูกบนะ ซอน มี มี ฟา เร เร อีกรอบนะคะเด็กๆ พร้อมกันค่ะไป ซอน มี มี ฟา เร เร ซอนใช้นิ้วที่ห้ากดหนึ่งครั้ง มีใช้นิ้วที่สามกดสองครั้ง ฟาใช้นิ้วที่สี่ กดหนึ่งครั้ง และเรใช้นิ้วที่สองกดสองครั้ง ลองร้องกันใหม่นะคะเด็กๆค่ะ ซอนมีมี ฟาเรเร ซอนมีมี ฟาเรเร ทีนี้ลองมาร้องเร็วขึ้นนะคะ พร้อมกันเริ่มค่ะ ซอนมีมี ฟาเรเร อีกหนึ่งรอบนะคะ ซอนมีมี ฟาเรเร เก่งมากค่ะ ไปดูวิธีการเล่นเลยค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ชูมือขึ้นมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมคะ วางลงไปเหมือนเดิมค่ะ โดเรมีฟาซอน เริ่มนะคะ ซอนมีมีฟาเลเร ทำพร้อมกันใหม่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม ซอนมีมีฟาเรเร อีกหนึ่งรอบเร็วขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะคะ ไปค่ะ ซอนมีมีฟาเลเล รอบสุดท้ายค่ะเด็กๆ ซอนมีมีฟาเรเร เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆค่ะ เด็กๆเล่นกันได้ใช่ไหมคะ สำหรับสัปดาห์นี้นั้นพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อเพลงในสัปดาห์หน้าในเพลงไลท์ที่โลกันต่อ สัปดาห์นี้ครูกบก็ต้องลาไปแล้ว อย่าลืมนะคะเด็กๆให้เด็กๆทบทวนและหมั่นฝึกซ้อมอยู่บ้าน อย่ามัวแต่ดูการ์ตูนนะ ตั้งใจเรียนกันด้วยนะคะเด็กๆ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ